ดีค่ะวิลวัน Walker ค่ะ วันนี้ก็กลับมาทักทายกันวันเสาร์นะคะทุกคน วันนี้ก็ทำงานเล็กๆน้อยๆนะคะขนอิฐบล็อกไปไว้บ้านพ่อนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ช่วยรอนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็แต่ช่วงบ่ายอ่ะ ช่วงเย็นๆเนาะก็จะไปเก็บใบไม้ที่อยู่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าเรากวาดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็จะเอาไปใส่ทุ่งนาของพ่อเนาะก็เลยมาทำวิดีโอทักทายกับทุกคนไว้ก่อนเผื่อแบบว่าช่วงเย็นไม่ได้มีเวลามาพูดคุยเนาะแล้วก็เมื่อคืนก็ไปในเมืองกับรอนค่ะไป หาเพื่อนเนาะแล้วก็ไปเหมือนวันศุกร์ก็ไปนั่งชิลๆกันหน่อย ก็จะได้เหมือนแบบ ไม่จำเจมากนะ ก็แบบจะได้เหมือนแบบเอ้ย บางศุกร์เราเข้าไปในตัวเมืองมั่งไปนั่งชิลมั่งพูดคุยกับเพื่อนมั่งแลกเปลี่ยน ทัศนคติมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไป คุยกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปนั่งฟังเพลงชิลๆก็โอ้เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งก็ไม่ได้กลับดึกนะคะ ก็ประมาณ4 ทุ่มเนาะก็กลับมาบ้านเนาะ เพราะว่าคือ ต่างเราก็มีงานจะทำวันนี้ แล้วเพื่อนก็มีงานจะทำวันนี้เหมือนกัน เราก็เลยเหมือนไม่อยากอยู่ดึกแล้วร้านเขาก็ปิดเที่ยงคืน เมื่อก่อนเคยนั่งจนร้านปิดเที่ยงคืนนะคะ ก็ ร้านประจำนั่นแหละค่ะ ก็ไปตรงนั้นนะ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่อง romance scammer เหมือนเดิมนะคะ คือมีการเตือนหลายรอบแล้ว แต่ว่าก็ยัง มีคนถูกหลอกแล้วเดี๋ยวนี้คนถูกหลอกนะคะ ก็จะเป็น คนที่มีอายุเยอะแล้วเนาะเราก็จะคุยเรื่องของป้าคนนี้นะคะ ป้าคนนี้เขาก็อายุ 61 ปีนะคะ ทุกคนก็เป็นชาวไทยเนาะเป็น แล้วก็เขาก็เล่น Facebook เนาะก็มี หนุ่มต่างชาติทักเข้ามานะคะ ก็คือเป็นหนุ่มฟิลิปปินส์เนาะทักเข้ามาก็ เข้ามาใน Facebook นั่นแหละ แล้วก็ได้คุยกันโปรไฟล์ของหนุ่มก็คือหนุ่มฟิลิปปินส์คนนั้นก็คือชื่อมาร์กนะคะ ชื่อมาร์กแล้วก็อายุ 58 ปีเป็น เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ อุ้ยโปรไฟล์ดีมากเลย แล้วก็คุยกับป้านะคะ ก็มีการวิดีโอคอลคุยกัน มีการโทรคุยกัน แล้วเขาก็ถามว่าป้าก็คือคุยภาษาอังกฤษได้ไหม เขาก็บอกว่าคุยไม่ได้ก็คือเวลาแชทโต้ตอบกันนะคะ ก็จะแชทโต้ตอบกันก็คือเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือเหมือนหนุ่มฟิลิปปินส์เนาะมาร์กเนาะก็คือมาร์กเลยพูดมาร์กแล้วกันมาร์กก็จะส่งเป็นภาษาไทยมาที่เขาแปล translate นะคะส่งมาให้คุณป้านะคะ แล้วคุณป้าก็จะส่งภาษาไทยไปนะคะ เวลาคุยกันมาร์คเขาก็จะพูดคุยภาษาอังกฤษ แต่คุณป้าก็จะพูดภาษาไทย แต่ไม่รู้ว่าเขาสื่อสารกันได้ยังไงนะคะ ก็นั่นแหละเวลาวิดีโอคอลก็จะ call ก็จะคุยกันอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ ลูกสาวของป้าก็บอกว่า พวกนี้เป็นพวกสแกมเมอร์นะอย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาไป คุณป้าก็ไม่เชื่อเพราะว่าเขามีความรักกับมาร์กนะคะ แล้วทีนี้ พอทีนี้มาร์กก็พอคุยกันได้เดือนหนึ่งมาร์กก็บอกว่าเขาอะจะส่ง เพชรส่งทองส่งกำไลส่งแบบของมีค่านะคะ มาให้ป้านะคะป้าก็โอเคให้ที่อยู่ให้อะไรไปนะคะพอส่งมาแล้วทีนี้ สักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกรมศุลนะคะกรมศุลปลอมนั่นแหละโทรมาหาคุณป้านะคะว่าคุณป้าต้องจ่ายเงินเป็นจำนวน 3,000 บาทเป็นค่าภาษีเนาะ ป้าก็โอเค ไม่เป็นไรเพราะว่ามาร์คส่งมาก็คือมันเป็นยอด ของมูลค่าสินค้าก็คือเยอะก็คือถ้าเกิดคุณป้าได้รับก็คือเอาเงินตรงนั้นไปขาย มาจ่ายค่าภาษีมันก็ได้อย่างเงี้ยคุณป้าเขาคิดอย่างนั้นเนาะ แล้วทีนี้ป้าก็โอนไปให้เขานะคะ พอโอนไปให้เขาพอเขาได้เงินแล้วเขาก็รู้ไงคะว่าอ๋อเขาสามารถหลอกลวงป้าคนนี้ได้อีก สักพักหนึ่งเขาก็ โทรมาอีกว่าอ๋อของมันมีต้องสำแดงตรงนั้นต้องสำแดงตรงนี้ว่ามัน ผิดอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมีการจ่ายเงินเพิ่มนะคะป้าเขาก็ไม่เข้าใจระบบหรอกว่าระบบกรมศุลคือมันเป็นยังไงก็คือไม่รู้หรอกรู้ว่าต้องจ่ายภาษีแล้วเขาบอกว่ามีจ่ายเพิ่ม 7,000 แล้วทีนี้คุณป้าเขาก็บอกมาร์กว่าเอ้ยนี่คุณ ส่งของมาน่ะมันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเพิ่มนะ 7,000 ฉันไม่มีเงินหรอกแล้วทีนี้มาร์คเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะช่วยคุณป้าน่ะ 3,000 แล้วให้คุณป้าจ่ายเพิ่มแค่ 4,000 โอเคมาเขาก็ช่วยเนาะแล้วทีนี้คุณป้าก็จ่ายไปให้เขาอีก 4,000 นะคะพอจ่ายไป 4,000 แล้ว ก็ ของก็ยังไม่ได้มายังต้องจ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วทีนี้ พอทีนี้ของมันมีปัญหาเยอะเกินมาร์กก็เลยบอกว่าอุ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาร์กจะบินจากฟิลิปปินส์นะคะ มาที่ไทยก็จะได้เอาของออกไปได้เลยมาร์กก็ บอกคุณป้าอย่างนั้นคุณป้าก็ดีใจจะได้เจอแฟนนะคะแล้วก็จะได้มีของมีเพชรมีพลอยมีกำไรมีอะไรพวกนี้แล้วก็เงินเยอะที่แบบว่าเขาส่งมาเนาะแล้วทีนี้คุณป้าก็คิดว่าอุ้ยจะรวยแน่นอนผู้ หนุ่มก็คือผู้บ่าวนะคะแฟน จะบินมาหาก็ดีใจค่ะดีใจมากแล้วก็คุณป้าก็เหมือนตั้งตารอที่จะแบบ มาร์คที่จะบินมาแล้วก็จะมาเอาของแล้วก็จะเอาเงินมาก็คืออุ๊ยฉันรวยแน่นอนฉันมีแฟนรวยแล้วก็เด็กด้วยอย่างนี้ใช่ป่ะคะแล้วทีนี้พอทีนี้มาร์คบินมาค่ะไปติดที่ตม.ค่ะ เพราะนำเงินมาเยอะ2 ล้านบาทก็คือด้วยความที่เหมือน limit ของการเดินทางเข้าไทยอ่ะเราคิดว่าประมาณ ไม่เกิน1ล้านนะคะไม่เกิน1ล้านหรือ9แสนประมาณนี้ก็คือห้ามเกิน ประมาณนี้หรือว่าแสนเราไม่มั่นใจนะคะทุกคนเพราะตอนนั้นเคยถามรอนอยู่แต่ลืมไปแล้วก็ประมาณนี้แหละแล้วมาร์กอะนำเงินเข้ามาเกิน2ล้านมันก็เลยต้องติดตม.แล้วตม.เขาก็กักตัวไม่ให้มาร์กออกแล้วทางกม.เขาก็ติดต่อมาทาง คุณป้านะคะว่า มาร์กอะติดที่ตม.เพราะว่ามาร์กทำผิดกฎโดยการเดินทางมาแล้วก็ นำเงินเข้ามาเยอะเกิน ด้วยความที่คุณป้าเป็นห่วงแฟนค่ะแฟนก็คือเหมือนแบบว่าโดนตำรวจไทยโดนตม.ไทยกักไว้นะคะแล้วทีนี้คุณป้าก็คือเหมือนก็โอนเงินไปช่วยก็โอนเงินไปช่วยนะคะแล้วทีนี้คุณป้าก็ไปหยิบยืมไปอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนจนตอนนี้เพื่อนลูกหรือว่าใครชาวบ้านอะไม่คบคุณป้าแล้วนะคะเพราะว่าคุณป้าไปหยิบยืมเขามาเพื่อจะช่วยแฟนตัวเองช่วยมาร์กนะคะ แล้วทีนี้ หลังจากนั้นคุณป้าก็แบบ คือ ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่โทรมาหาคุณป้าทุกวันนะคะแล้วก็ส่งข้อความมาหาป้าทุกวันเนาะว่า คุณผู้หญิงคุณต้องจ่ายเงินนะถ้าเกิดไม่จ่ายเงินเขาก็จะให้มาร์คทำงานนะคะโดยทำงานเป็นการแลก เพื่อแบบว่าแลกเงินอะไรอย่างเงี้ยแลกข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่จ่ายไปก็แล้วคุณป้าก็เลยจ่ายวันละ500นะคะเพื่อไม่ให้เขาทำโทษมาร์คนะคะก็คือเขาก็คือเหมือนจะไม่ให้มาร์คออกไปทำงานข้างนอกไปตักน้ำไปทำสวนก็ถ้าป้าโอนไปวันละ500นะคะป้าก็โอนไปโอนไปค่ะทุกวันแล้วก็ถ้าเกิดป้าไม่โอนไปก็คือเขาจะจี้ไฟช็อตมาร์คนะคะ ป้าก็ด้วยความรักมาร์กนะคะป้าก็โอนเงินไปทุกวันวันละ500วันละพันเพื่อแบบว่าไม่ให้เขาทำร้ายมาร์กนะคะทุกคนก็แล้วทีนี้ แล้วป้าไม่มีเงินแล้วไงทำไงจะช่วยป้ายังไงล่ะทีนี้เพราะว่าเงินหมดแล้วป้าก็เลยไปร้องเรียนสายไหมต้องรอดโดยที่ป้าไม่ได้ไปร้องเรียนสายไหมต้องรอดให้ช่วยป้าที่โดนสแกมเมอร์หลอกนะคะป้าไปร้องเรียนสายไหมต้องรอดให้ช่วยมาร์กหน่อยเพราะว่าตำรวจไทย กักตัวมาร์กไว้เป็นเดือนแล้วแล้วเขาก็ทำร้ายมาร์กแล้วเขาก็ช็อตไฟมาร์กถ้าออกมาจาก ที่กักกันจากคุกอะไรอย่างเงี้ยนะ มาร์กต้องเข้าโรงพยาบาลต้องรักษาตัวนานเลยเพราะว่าโดนช็อตไฟนานจนตอนนี้สมองจนร่างกายเขาไม่ไหวแล้วอย่างนี้ใช่ปะป้าเขาก็บอกอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้สายไหมต้องรอดก็เลย บอกป้าว่า มาร์คคนนี้ไม่ใช่มาร์คจริงก็คือเป็นมาร์คเป็นสแกมเมอร์เป็น romance ป้าเขาก็ยังไม่เชื่อนะคะเขา ปักใจเชื่อเลยว่าคนนี้เป็นคนจริง เป็นคนที่มีชีวิตจริงแล้ว <coughs> ขอโทษค่ะ ทางสายไหมต้องรอดก็เลยบอกว่าเขามีชีวิตจริง แต่เขาไม่ได้ชื่อมาร์คแล้วเขาไม่ได้อาศัยอยู่ฟิลิปปินส์เขาอาศัยอยู่เวียดนาม เขาเป็นนักแสดงชื่อดังของเวียดนามนะคะ แต่สแกมเมอร์ไปเอาโปรไฟล์เขามานะคะ ไปเอารูปเขามาแล้วมาตั้งชื่อว่ามาร์คจอนนะคะ ทุกคนแล้วก็มาหลอกคุณป้าทาง Facebook เนาะ คุณป้าเขาก็ยังปักใจเชื่อ เขาโอนเงินเพื่อช่วยมาร์คทุกวันทุกวันทุกวัน จนตอนนี้เขาโอนไปให้มาร์คนะคะ 470,000 บาทค่ะทุกคนโอนเงินช่วยมาร์คเขาไม่ได้มีเงินไม่ได้อะไรนะเขาก็เอา ไปยืมตรงนั้นไปยืมตรงนี้ไป เอากับลูกทุกคนก็เตือนว่าเป็นแบบสแกมเมอร์ไม่มีตัวตนเขาก็ไม่เชื่อขนาดสายไหมพูดหรือว่าใครพูดบอกเขานะตอนที่เขาไปแจ้งสายไหม เขาก็ยังไม่เชื่อนะคะ ทุกคนเขายังเชื่อว่ามาร์กนะมีตัวตนจริงนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือคุณป้าโอนเงินไปช่วยมาร์คจน ตัวเองเหลือเงินติด กระเป๋าแค่3 บาทค่ะทุกคนก็คือเหมือนไม่ใช่ทอง3 บาทนะเงิน3 บาทค่ะที่เหลือนะคะ ก็คือ ตอนนี้ก็คือสแกมเมอร์จะมาหลอกลวงเหมือน คนแก่ที่มีอายุเยอะนะคะ ที่ไม่ทันโลกโซเชียลที่เหมือนแบบ คนที่เหมือนแบบขาดความรักแล้วก็อยู่คนเดียว แล้วก็เป็นโสดก็จะเป็นเหยื่อของ romance scammer นะคะ ทุกคนก็แม่เราก็ยังเคยโดนนะคะทุกคน ก็คือแม่ก็บอกว่าฉันมีผัวแล้ว ฉันไม่อยากได้ผัวแล้ว ฉันมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบว่า แบบพยายามคุยกับแม่โทรมาคุยแม่ก็เลยบอกฉันมีผัวแล้ว ฉันมีผัวแล้ว แม่นะคะทุกคน จนแม่บอกว่าอุ้ยไอ้นี่มันโทรมาจีบเราตลอดเลย ดูสิก็เล่าให้เราฟังนะคะ เรื่องของป้าจบลงยังไงก็คือจบลงที่ทางสายไหมต้องรอดต้องอธิบายให้ป้าเข้าใจว่า ให้เลิกติดต่อกับมาร์คแล้วก็ให้เชื่อทางสายไหมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ว่า มาร์คไม่เคยเดินทางมาที่ไทยแล้วมาร์คไม่มีตัวตนนะคะ คนที่รูปคนนั้นก็คือเป็นดาราของ เวียดนามเนาะป้าถึงยอมเข้าใจแต่หน้าตาป้าก็ไม่เข้าใจนะคะทุกคนก็คือป้าก็ยังเชื่อปักใจเชื่ออยู่ เราไม่รู้ว่า พอร้องสายไหมต้องรอดแล้วแล้วป้ากลับไปที่บ้านแล้วป้ายังไปโอนเงินให้เขาอีกหรือเปล่าก็คือ เราไม่รู้เหมือนกันเพราะป้ารู้สึกเป็นห่วงมาร์กเลย เพราะว่าเหมือน ขนาดแบบว่า อยู่ตรงนั้นยังต้องโอนเงินไปให้เขาวันละ500วันละ5,000เพื่อให้มาร์คไม่ได้ทำงานเพื่อให้เขาไม่จี้ไม่ช็อตไฟมาร์คอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็คืออย่าว่าคุณป้านะคะเพราะว่าด้วยความเหงาด้วยความว้าเหวด้วยความที่ไม่รู้เรื่องโซเชียลแล้วก็ ใครเตือนก็จะไม่ฟังเนาะสมัยคนแก่สมัยเก่าเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อเด็กรุ่นใหม่เท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่เขาแบบว่า อยู่แบบว่า มีความเชื่อของเขาเองแล้วเขาเป็นคนที่เกิดก่อนเราพอเราไปเตือนเขาเขาก็แบบเด็กมาเตือนเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เชื่อเราอะค่ะทุกคนก็ยังไงก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ให้ สาวๆทุกคนนะคะที่รุ่นใหญ่นะคะอย่าหลงเชื่อสแกมเมอร์นะคะอย่าหลงเชื่ออย่าโอนเงินให้เขาแล้วก็อย่าเงินอยู่ในกระเป๋าตัวเองอย่าเอาไปให้ใครค่ะทุกคนก็คือเหมือนฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนวิดีโอนี้ก็ bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ